มัชฌิมาปฏิปทา คือหนทางสายกลางที่ดำเนินของจิต เข้าไปสู่ภายใน เป็นทางรอดทางเดียว ทางที่มีอิสระ จากอาสวะกิเลสทั้งหลายทั้งปวง เราเกิดมาในภพชาติหนึ่ง ก็มีวัตถุประสงค์เดียวเท่านั้น คือ สร้างบารมี แสวงหาความบริสุทธิ์ ทำตนให้หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ จากการเป็นบ่าวเป็นทาสของพญามาร ดังนั้น ควรที่จะดำเนินจิตของเราน่ะ ให้เข้าสู่เส้นทางสายกลาง ของพระอริยเจ้าทั้งหลายให้ได้การที่จะดำเนินเข้าไปสู่ภายในได้ เราก็ต้องหมั่นเจริญสมาธิภาวนา ทำใจหยุด ใจนิ่ง อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ให้ได้ตลอดเวลา พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสไว้ ในอังคุตตรนิกายเอกนิบาตว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราย่อมไม่เล็งเห็นธรรมอื่นแม้อย่างหนึ่ง ที่เป็นเหตุให้กุศลธรรมที่ยังไม่เกิด เกิดขึ้น หรืออกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้วเสื่อมไป เหมือนความเป็นผู้มีมิตรดี ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อบุคคลมีมิตรดี กุศลธรรมที่ยังไม่เกิด ย่อมเกิดขึ้น และอกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้ว ย่อมเสื่อมไป มีเรื่องเล่าว่า ในสมัยหนึ่ง มีพระเจ้าแผ่นดินพระนามว่า อังคติ ทรงเสวยราชสมบัติในกรุงมิถิลามหานคร ณ วิเทหรัฐ ทรงเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญ ในเรื่องการรบมาก เมื่อกรีธาทัพ ไปโจมตีข้าศึก หรือแสวงหาเมืองขึ้น ก็ทรงได้รับชัยชนะทุกครั้ง ในคืนวันเพ็ญ พระจันทร์เต็มดวงคืนหนึ่ง พระเจ้าพรหมทัต ทอดพระเนตร เห็นดวงจันทร์แจ่มกระจ่าง ส่องสว่างกลางรัตติกาล เห็นแล้วก็ทรงมีความสบายพระทัย จึงปรึกษากับอำมาตย์ที่ปรึกษาทั้งสามท่านว่า คืนนี้พระจันทร์เต็มดวงส่องสว่าง เราควรจะเสด็จไปที่ไหนดี อัลลาตมหามาตย์ ได้ฟังดังนั้นก็กราบทูลว่า ขอให้พระองค์จัดกองทัพ ไปรบกับข้าศึกตามหัวเมืองต่างๆที่ยังไม่ได้ขึ้นตรงต่อเมืองของเรา ต่อจากนั้นสุนามะอำมาตย์ก็ทูลขึ้นว่า ในเมื่อพระองค์มีทรัพย์สมบัติมากมายแล้วนะ ควรแสวงหาความสุข จากสมบัติเหล่านั้นให้เต็มที่ สมกับความเหนื่อยยาก ที่ได้ออกไปรบทัพจับศึก และได้ชัยชนะกลับมา เมื่อพระราชาสดับถ้อยคำ ของอำมาตย์ทั้งสองท่านแล้ว ก็ทรงนิ่ง ยังไม่ตัดสินพระทัยอะไร ส่วนอำมาตย์อีกท่านหนึ่ง ชื่อวิชัย ได้กราบทูลว่า ถ้าอย่างนั้น เราควรเข้าไปหานักปราชญ์ผู้ทรงความรู้ สนทนาธรรมกับท่าน เพื่อประดับสติปัญญาเถิดพระเจ้าค่ะ เมื่อพระเจ้าอังคติราชสดับเช่นนั้น ก็ทรงเห็นดีด้วย อลาตามหามาตย์จึงแนะว่า มีนักปราชญ์ท่านหนึ่ง ซึ่งเขาลือกันว่าเป็นพหูสูตร พูดจาไพเราะ เป็นเจ้าคณะ พวกเราน่าจะไปกราบท่าน เมื่อสดับดังนั้น พระราชาก็ทรงเห็นชอบ จึงรับสั่งให้จัดขบวนทัพเข้าไปหาอเจลกะ พอเสด็จไปถึง ก็ได้สนทนากันถึง เรื่องการทำบุญให้ทาน ว่ามีผลเป็นอย่างไร บุญบาปมีจริงไหม อเจลกะก็บอกว่าการทำความดีน่ะมันไม่ดีหรอก คนเราน่ะ เมื่อทำความชั่ว หรือทำความดี พอทำไปถึงระยะหนึ่งแล้ว ประมาณ84 กัป ทุกคนก็จะบริสุทธิ์หมด เพราะฉะนั้น ผลของการทำความชั่วความดีน่ะไม่มี พระราชาทรงสดับเช่นนั้นก็หลงเชื่อ เพราะทรงเข้าพระทัยว่า บุคคลผู้ไม่มียางอาย มีหนวดเครายาว ไม่ได้นุ่งห่มเสื้อผ้า อาภรณ์อะไรเลย คงจะเป็นผู้หมดกิเลสแล้ว จึงดำริว่า จริงสินะ สมัยก่อน เราเคยคิดว่าบุญบาปมีจริง โลกนี้ โลกหน้าเนี่ยมีจริง เราเนี่ยคิดผิดไปแล้ว เราจะต้องเลิกทำความดีทุกอย่าง เมื่อเสด็จกลับถึงพระนคร จึงรับสั่งให้ ข้าราชบริพารทั้งหมด จัดงานลื่นเริงภายในพระราชวัง หลังจากนั้นพระราชา ก็ไม่ออกว่าราชการอีกเลย ทรงประพฤติผิดศีลธรรมอยู่เป็นนิจ จนกระทั่งถึงวันพระขึ้น15 ค่ำ พระราชธิดาพระนามว่า รุจาราชธิดา ซึ่งเป็นผู้ที่ฝักใฝ่ในธรรม ก็เข้ามากราบทูลพระราชา ให้ทำทานแก่พวกยาจก แต่ก็ได้รับการปฏิเสธว่า ลูก สมัยก่อนพ่อน่ะ ให้ทรัพย์ลูกครั้งละ 1,000 กหาปณะ ให้เจ้าน่ะไปทำบุญ พ่อว่าพ่อคิดผิดแล้ว เพราะพ่อไปถามพระอรหันต์มาแล้ว ท่านบอกว่าการทำความดีนั้นไม่มีผลหรอก ทำความชั่วก็ไม่มีผล เมื่อไปถึงระยะหนึ่งแล้วก็จะบริสุทธิ์เอง แล้วพระองค์ก็ยกตัวอย่างของขอทานคนหนึ่ง ที่ได้ยืนยันถึงถ้อยคำของอเจลกะ ในครั้งที่ได้เข้าไปสนทนา ถึงเรื่องบาปบุญคุณโทษในครั้งนั้น ซึ่งขอทานนั้นก็ได้กล่าวว่า ข้าพระองค์ขอยืนยันว่า บาปบุญคุณโทษไม่มี เพราะข้าพระองค์สามารถจะระลึกชาติได้หนึ่งชาติ สมัยก่อนข้าพระองค์เป็นเศรษฐีในเมืองแห่งหนึ่ง ตั้งใจหมั่นทำบุญทำทานไม่เคยขาด แล้วทำไมชาตินี้ ข้าพระองค์ถึงกลายเป็นคนขอทานล่ะ ทำไมความดีที่ทำเอาไว้ ถึงไม่ส่งผลล่ะ ต่อจากนั้นพระองค์ก็ตรัสถึงถ้อยคำของอลาตมหามาตย์ ที่ได้เล่าเหตุการณ์ในอดีตของตน ให้พระองค์ในครั้งที่เข้าไปสนทนากับอเจลกะเช่นกันว่า พระเจ้าข้า ข้าพระองค์ก็ระลึกได้หนึ่งชาติ ขอยืนยันว่า ในชาติที่แล้ว ข้าพระองค์เป็นนายพรานฆ่าโค เอาเนื้อมาขายในตลาด ทำกรรมอยู่อย่างนี้ตลอดชีวิต แต่ทำไมผลกรรมที่ข้าพระองค์นั้นไม่เห็นตามส่งผลเลย ชาตินี้ ข้าพระองค์กลับได้เป็นอำมาตย์ เป็นเสนาบดีผู้ใหญ่ แสดงว่าผลของการทำความชั่วนั้นไม่มี ฝ่ายพระราชธิดาเองก็สามารถ ระลึกชาติในอดีตได้ถึง7ชาติ แล้วยังระลึกชาติในอนาคตได้อีกถึง7ชาติ ได้กราบทูลพระราชาว่า สองคนนั้นน่ะ ระลึกชาติได้เพียงแค่ชาติเดียวเท่านั้น ความเห็นยังไม่ถูกต้องสมบูรณ์ เพราะว่าการที่ขอทานเขาระลึกชาติได้ว่า สมัยหนึ่งน่ะเป็นเศรษฐี และอดีตชาติของเศรษฐีคนนี้เนี่ย ครั้งหนึ่ง เคยทำวิบากกรรมขัดลาภของพระอรหันต์รูปหนึ่ง ผลกรรมนั้น จึงส่งผลให้กลายเป็นคนขอทาน ส่วนท่านอำมาตย์ที่เคยเป็นคนฆ่าโค เพราะว่าในภพชาติก่อนหน้านั้น ได้เอาดอกอังกาบไปบูชาที่พระเจดีย์ ผลบุญนั้นจึงส่งผลให้มาเป็นมหามาตย์ พระราชาแม้ได้สดับเช่นนั้น ก็ไม่ทรงเชื่อพระธิดา เพราะถือว่าคำพูดของอเจลกะ ที่ตัวเองนับถือนั้นน่ะเป็นจริงกว่า ฝ่ายราชธิดารู้ว่า พระบิดาทรงคบคนพาล ทำให้กลายเป็นมิจฉาทิฏฐิ จึงอธิษฐานจิตว่า ถ้าหากว่าผู้มีฤทธิ์ มีอานุภาพ มีอยู่จริง ก็ขอให้มาช่วยแก้ทิฏฐิของพระบิดาด้วยเถิด ในขณะนั้น พระพรหมชื่อนารทะ ได้ทราบด้วยญาณของท่าน ก็อันตรธานจากพรหมโลก มาปรากฏเฉพาะพระพักตร์ของพระราชา พระราชาเห็นแสงสว่างเกิดขึ้นก็ตกพระทัย เพราะคิดว่า แสงสว่างนี้จะมาทำร้ายตัวเอง จึงตรัสถามว่า ท่านเป็นใคร เป็นอสูรหรือว่าเป็นยักษ์ พระพรหมก็เลยบอกว่า ท่านน่ะเป็นพรหม ที่มาคราวนี้ก็จะมาเตือนพระราชาว่า เรื่องการทำความดีความชั่วนั้นน่ะ มีจริง พระราชาตรัสว่า ถ้ามีจริง อย่างนั้นข้าพเจ้าขอยืม500กหาปณะกับท่าน แล้วจะใช้คืนให้ท่าน 1,000 กหาปณะ ในชาติหน้าก็แล้วกัน พระพรหมบอกว่า หากท่านยืมไปแล้ว คงไม่มีโอกาสคืนให้ข้าพเจ้าได้หรอก เพราะว่าท่านมัวประพฤติ ผิดศีลผิดธรรมอยู่อย่างนี้นะ เมื่อตกนรกแล้วเนี่ย จะเอาเงินที่ไหนมาใช้คืนข้าพเจ้า จากนั้นพระพรหมก็ได้พรรณนา ถึงความทุกข์ทรมานในนรก ให้พระราชาได้สดับ พระราชาสดับแล้วก็สลดพระทัย เกิดความเกรงกลัว พระพรหม จึงแสดงหนทางไปสวรรค์ว่า ถ้าจะพ้นจากนรกได้ ต้องทำทาน รักษาศีล และเจริญภาวนา มีเมตตาธรรมต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย เมื่อทำได้อย่างนี้เนี่ย จึงจะมีสุคติโลกสวรรค์เป็นที่ไป อาศัยมหากรุณาของพระพรหม มาช่วยเป็นกัลยาณมิตรให้ในครั้งนั้น ทำให้พระราชา พร้อมด้วยข้าราชบริพาร ต่างก็หันกลับมาปกครองประเทศชาติโดยธรรม แล้วก็หมั่นสั่งสมบุญ ตามที่ได้รับคำแนะนำ ละโลกแล้วก็ได้ไปสู่สุคติโลกสวรรค์ เห็นไหมจ๊ะ ว่าการคบหาสมาคมกับกัลยาณมิตร เป็นสิ่งสำคัญต่อชีวิตของเรา ผู้คนในโลกนี้นะมีมากมาย ซึ่งก็มีทั้งคนพาลและบัณฑิต มีทั้งมิตรแท้และมิตรเทียม ถ้าเราคบกับใครแล้ว คนคนนั้นก็มีส่วนในการตัดสินใจ ให้กับตัวเรา หรือบางครั้งอาจจะมีอิทธิพลต่อเราเป็นอย่างมากก็ได้ ถ้าปรารถนาความเจริญรุ่งเรืองให้กับชีวิต ก็ต้องรู้จักเลือกคบ สมาคมกับนักปราชญ์บัณฑิต ต้องใช้สติปัญญา พิจารณาไตร่ตรอง เลือกคบแต่คนดีๆนะจ๊ะ พระผู้มีพระภาคเจ้า ได้สรรเสริญ ความเป็นผู้มีกัลยาณมิตรเอาไว้ว่า บุคคลผู้คบหากัลยาณมิตร แม้ตัวเองจะเป็นคนพาล ก็อาจเป็นบัณฑิตได้ เมื่อพระอาทิตย์จะขึ้น สิ่งที่เกิดขึ้นก่อนน่ะเป็นนิมิตหมาย คือแสงเงิน แสงทอง สิ่งที่เป็นเบื้องต้นน่ะเป็นนิมิตมาก่อน เพื่อความบังเกิดแห่งอริยมรรค ประกอบด้วยองค์8ของภิกษุ คือความเป็นผู้มีมิตรดี ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อันภิกษุผู้มีมิตรดี พึงหวังข้อนี้ได้ว่า จะเจริญอริยมรรคประกอบไปด้วยองค์8จะกระทำให้มาก ซึ่งอริยมรรค ประกอบไปด้วยองค์8นั่นหมายความว่า มรรคมีองค์8จะเกิดขึ้นได้ ก็ต้องอาศัยกัลยาณมิตรนี่แหละ เพราะฉะนั้น เราทุกคนต้องคบหาสมาคมกับ กัลยาณมิตร แล้วก็ทำตนเป็นกัลยาณมิตรให้กับคนอื่น เป็นแสงสว่างให้กับชาวโลก โลกนี้จะได้สว่างไสว ด้วยแสงแห่งธรรมตลอดไปนะจ๊ะ ในที่สุดนี้นะ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ลูกทุกคน มีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ให้ปราศจากทุกข์ โศก โรค ภัย ให้มีทรัพย์สินเงินทองไหลมาเทมา มีสมบัติอัศจรรย์ทันใช้ สร้างบารมีในชาตินี้ ได้เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ มหาเศรษฐีคู่บุญ ค้ำจุนพระพุทธศาสนา คิดอะไรในสิ่งที่ดี ขอให้สมความปรารถนา ให้รู้แจ้ง เห็นแจ้งแทงตลอดในวิชาธรรมกาย ได้โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่าน เทอญ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหา ธรรมกาย เจดีย์